ทางนั้นทำไม่กุ้งถอยหลังนะเล่นเอาของพอจะรี
มาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง ดอนนี้เป็นดอน
น้ำ
ไปเบิ่งกัน มื้อนี้สีพา
ซีเป็ดเอาลูก
ไปเบิ่งอันน่ะลูกออด ลูกออดกบ
ซีเดดักเลย
ได้ยินว่าลูกออดกบอยู่นี่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ไปเบิ่งเด้อเฮ้สิพาไปเบิ่งลูกออดตัวใหญ่พาไปเบิ่งเด้อลูกออดนี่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 โอ้ยพามาเบิ่งมื้อนี้นี่
อย่าไปได้เห็นไหมอย่าไปใกล้มันสิแล่นนี้ลูก
ให้พอจะรีไทยรูปก่อนอย่าพาไป เอออย่าลงไปออดี้พอสิไทยรูปก่อน
เป็นแม่มาฟังทางนี้
อย่าฟ้าวอย่าลงไปขึ้นมา
ให้พอเจอรี่ไทยเอาลูก
I'm just
อู้ฮันเลยฮะร้อยองค์ลวง
Mom, you.
เออ that's okay
นี่นี่นี่เห็นบ่เห็นบ่ตัวนั้นฮะ
I see
อู้บักหลายๆเลย
นี่แม่ขอโทษขอโทษ
I am walking right now.
เบ้นเบ้นอย่าตีน้ำลูกให้พอเจอรี่ไทยเอาลูกออสก่อนฮะ
You don't see? You. Is that okay that I put all my
หาเบิ่งตัวอีหัวพี่น้อง
เออเจ้าต้องจอนขาส่งเจ้าเห็นเลย
นี่อู้มันมุดน้ำไปละ
เดี๋ยวนี้มาเบิ่งสองตัวนี้ก่อน นี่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 เฮ้ย
Man,
เห็นบ่เห็นบ่
เออเห็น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 
อันนี้ตัวใกล้ๆเจ้านี่ถ่ายเอาเลย เห็นบ่
เห็นว่านี่พี่น้อง มันเห็นอยู่ป่ะ
โอ้วันมือนี้บักหลายเลยวัน
เห็นไหมเห็นว่านี่
เออมันแดดจะมันออกมา
เห็นไหม
ยายจับไว้มือนี้จับไว้
อ่าตัวใหญ่ขนาดเลย
Touch it.
ตัวใหญ่ไร
No, touch it.
อีซีแดตัวนี้ก็เห็นนะ
อุ้ยอย่าซุกแม่นะ
เฮ้ยพดเกือบเด้อเด้อ
โอ้ my god
พดเกือบพดเกือบ
พอเจอรี่นี่ตัวนี้ง้อกดโปดอยู่นี่
I am coming.
พดเกือบ
นี่ใกล้ๆนี่นะองค์ล่วง
เห็นแล้ววะ
นะ
นี่
เดี๋ยวพดเกือบก่อน
รถเกือบให้หยัง
อู้ตัวนั้นตัวใหญ่แท้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนนี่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 
โอ้
อยู่ใกล้ๆ
ยกองแพ้เอามานี่กล้องมาเอากล้องมาอันนี้พออีเมมันนี่นะเห็นวะเห็นวะ
อู้กบเอาเฮ็ดไปใส่ใกล้ๆเลย
นี่อันนี้อีพออีเมมันนี่
ย้ำเสร็จรด
อย่าเฝ้าไปค่อยขอเบิ่งแก้วแน่นี่ดีโอ้ไปแล้ว
มันสิโต
บ่ได้เห็นลูกฮวกแต่เห็นกบเลยแบบนี้นะมันมันไปรี่ละไปใส่ละฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตาย
เดี๋ยวนี้ไปแค่พูดนะ
เอามือไปงมไปนี่เห็นแล้ว
นี่นี่นี่ตัวนั้น
ดิสิว่าอาจจะไป
จุ่มลงก็ได้นะมันกันน้ำ
จะไปแม่ไปเอา
บ่าได้ใช่ไหมลองบ่
เอาจุ่มลงทำไมโกโปรเซมมันลงน้ำเลย
อีหลีมาจุ่มได้แค่วะ
อืมได้สองตัวรุ่นเซเว่นแล้วลงน้ำบ่ได้เอาไปเอสมาให้เลย
ไปแล้ว
ไป
หืม
กองกันผ่านอยู่นี่
ไปแล้ว เป็นต่อบ่เห็นค่ะ
ฮะ มันบ่ขึ้นมามันโอ้ยอย่ามายุ่งก้นแม่ได้แม่ตุ่ม
เอาไม่ห่าน
หืม
มันเอาบ่ได้แล้วเพราะว่ามันบ่ขึ้นมาที่ค่ะมันอยู่น้ำเลิก ดี
ใช้ตัว ใช้ตัวหอยเออตัวตัวกุ้ง
โอ้ห่านลงมาแล้วสิเห็นอยู่ว่ากุ้งน่ะ
ฮะ
ห่านลงมาสิเห็นกุ้งอยู่อ่ะ
โอ้มันก็ลี่แล้วกุ้งกะ โอ้แป้งแป้งมันไปแล้ว เอามังมาเนี่ยมันได้ เอามันเอาบ่ได้ผมมันขึ้นลงไปเริ่ม
What the hell is this?
อันนี้อันนี้ ก้อนหินนั่นน่ะ
เอาเอาไป
สิพามาเบิ่งอีฮวกอยู่อเมริกาพี่น้อง มันตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใด
เดี๋ยวเจ๊ยายวันจับให้เบิ่ง
สิพิสูจน์เบิ่งว่าอีฮวกบ้านเฮา กับ มาเบิ่งเด้อสิพามามุดน้ำ
ยายวันให้จับ
เบิ่งอีฮวก อีฮวกพี่น้องอีฮวกนี่ เห็นบ่ คักบ่เนี่ย โอ้ยตัวใหญ่เลย
มันมันบ่มีตัวที่ว่าจับให้ได้จับได้เนาะแม่นมันก็อยู่มอง
อืม
มันขึ้นไปมันขึ้นไปอยู่ก้อนหินเด้ ขึ้นไปนอนขอหลอแล้วมันก็ลงส่วนเอา ไม่บ่ตรงไหนงางไม้หันเห็นบ่อยู่ระวังงางไม้
ห่านพี่น้องห่าน ห่าน
เออ
โอ้มันเลิกเด้
มีตัวห่านครับ
คุบเอาแม่
เจเด็ดมันแห้งบอกค่ะเจเด็ดมัน
คุบเอาแม่ คุบเอาแม่ระวังงางไม้หันเห็นอยู่ว่ะ
เออเห็นแต่มันเลิกกว่าตรงเมื่อกี้แห้ง
อืม เอาบ่เชื่อมันคุบได้นะ เจ้ามือบักใหญ่
นี่มันก็จะเป็น ธรรมชาติเป็นห้องเป็นห้วยพี่น้อง แล้วมันก็ สิเป็นภู
โอ้นี่มัน
ภูเขา
เห็นมัน
โอ้มันออกไปวะ
ภูเขา
เร็วลงอื้อ
อุ๊ยกบตัวบักใหญ่สมพอแน่ลูกพวกตัวใหญ่วัด
สีข้าวเบิ่งตัวออดนี่แหละนี่นี่นี่เห็นบ่นี่ตัวออดตัวออด ตัวออด บ่อยากลงไปพี่น้อง น้ำไปยันตกน้ำ
เอาตุกน้ำเมียมาได้จ้ะ
มีแตะก้อนหินลูกรัง หินใหญ่ๆเลยนี่โอ้ ยาก
สามารถว่าเห็นคน
ทางขึ้นทางลงไม่เอา นี่ก็จะมี ดอกไม้ป่าขึ้นเต็มอยู่เลยเห็นปะ จะมีดอกไม้ป่า
ไปแม่ยังยังไปแม่ปอยังไปเบิ่งไว้
ดอกไม้ป่า เห็นปะ ดอกไม้ป่า
ว่าเขาจะไปเบิ่งอันอันนั้น
จักเป็นต้นดอกไม้อย่างนี้ กำลังขึ้นเลย สะพาน ข้างหน้ารถแล่นไปแล่นมาอยู่ ต้นไม้ อ่ะก็จะขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามเนี่ยรายการวิถีชีวิต พบกันใหม่ โอกาสหน้าพี่น้อง ติดตามเบิ่งว่าสิมีอีหยังตอนต่อไป บายบาย